ในหมู่บ้านชายฝั่งอันเงียบสงบแห่งหนึ่ง มีเด็กสาวคนหนึ่ง เธอชื่อว่านาวา เธออาศัยอยู่กับคุณยายของเธอ วันหนึ่ง นาวาได้รับเข็มทิศเก่าๆ จากคุณยายที่เคยเป็นนักเดินเรือ นาวารับเข็มทิศจากคุณยาย แต่เธอสังเกตเห็นว่าเข็มทิศนี้มันไม่เคยชี้ไปทางเหนือ มันหมุนไม่หยุด เหมือนกับมันกำลังหาทิศทางอะไรสักอย่าง คุณยายยิ้มและพูดว่า บางทีเข็มทิศนี้อาจพาเราไปที่ที่เราควรไป นาวาขอบคุณและบอกลาคุณยายของเธอ ก่อนที่เธอจะออกเดินทาง โดยใช้เข็มทิศนี้นำทาง นาวาลงเรือลำเล็กของเธอ และพายออกไปเพื่อเริ่มต้นการผจญภัยที่รออยู่ข้างหน้า คุณยายยืนเฝ้ามองนาวาด้วยความเป็นห่วง จนนาวาพายเรือไกลออกไปจนลับสายตา นาวาพายออกจากหมู่บ้าน จนถึงกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ นาวาพายเรือของเธอไปไกล ตามเข็มทิศที่คุณยายมอบให้ แต่เข็มทิศมันยังคงหมุนไปมาอย่างไร้ทิศทาง มันหยุดหมุน และเปลี่ยนทิศทางไปมาอยู่หลายครั้ง แต่ทุกครั้งมันไม่เคยหมุนไปทางทิศเหนือเลย นาวาเริ่มเป็นกังวลว่าเธอจะหลงทาง เพราะเข็มทิศนี้มันเหมือนจะใช้การไม่ได้ ทันใดนั้น เข็มทิศก็หยุด แล้วมันก็เปลี่ยนทิศทางอย่างฉับพลัน พาเธอเข้าสู่แนวชายฝั่งร้างแห่งหนึ่ง นาวามองไปรอบเกาะร้างแห่งนี้ และรู้สึกสงสัยว่าที่นี่คือที่ไหนกันนะ เธอเดินเท้าลึกเข้าไปในป่า ตามเข็มทิศที่หมุนไปมาอย่างช้าๆ จนในที่สุดเข็มทิศก็มาหยุดหมุน และชี้มายังที่แห่งหนึ่ง ทันใดนั้น นาวาหันหน้ามองตามทิศทางของเข็มทิศ มันคือทางเข้าถ้ำที่ซ่อนอยู่ใต้เถาวัลย์ในป่าลึกนั่นเอง นาวาตัดสินใจเข้าไปในถ้ำโดยให้เข็มทิศนำทาง บนผนังถ้ำมีรูปเขียนโบราณปรากฏอยู่ ในภาพเหมือนว่าพวกเขาได้รับสิ่งวิเศษจากสิ่งมีชีวิตที่เธอไม่รู้จัก และพวกเขาก็เป็นผู้สร้างเทวรูปอะไรสักอย่าง นาวาคิดอยู่ในใจ เธอเดินต่อไปลึกเข้าไปในถ้ำตามเข็มทิศที่นำทางเหมือนว่า มันจะนำทางเธอไปหาอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างหน้า ทันใดนั้นเองเข็มทิศก็หยุดนิ่ง และชี้ตรงไปยังเทวรูปสีดำขนาดใหญ่ ใช่แน่เลย นี่คือเทวรูปที่เราเห็นบนผนังถ้ำนี้ นาวาร้องอุทานออกมา มันคือรูปสลักขนาดใหญ่ที่สร้างจากหินประหลาดสีดำ มีลวดลายแปลกตา มันตั้งอยู่ตรงกลางถ้ำซึ่งถูกแวดล้อมไปด้วยน้ำและปลาที่ลอยอยู่กลางอากาศ ทันใดนั้น เทวรูปหินสีดำก็ยกตัวลอยขึ้นอยู่กลางอากาศ พื้นถ้ำเริ่มสั่นสะเทือน จากคลื่นลูกใหญ่ที่ถาโถมเข้ามา โดยมีสัตว์ทะเลน้อยใหญ่มากมายไหลเข้ามาในถ้ำด้วย ปลาหลากชนิดพากันเข้ามาในถ้ำว่ายน้ำอยู่รอบๆเทวรูป เหล่าสิ่งมีชีวิตในท้องทะเลหลากชนิด บนตัวพวกมันมีเศษโลหะต่างๆ ทั้งเบ็ดตกปลา เศษอวน ซากสมอเรือ ติดตามตัวพวกมันมาด้วย ทันใดนั้นมีพลังงานบางอย่างจากเทวรูปที่ทำให้เศษสิ่งต่างๆ ที่ติดตามตัวเหล่าสัตว์ทะเล ถูกดูดออกมาอย่างรวดเร็ว บรรดาเศษวัตถุต่างๆ ที่หลุดออกจากเหล่าสัตว์ทะเล ถูกดูดติดแน่นกับตัวองค์เทวรูปอย่างน่าประหลาด จากนั้นน้ำก็ลดระดับลง และเทวรูปก็กลับมาตั้งอยู่ที่ใจกลางถ้ำเหมือนเดิม เหตุการณ์นี้เป็นอะไรที่แปลกประหลาดเป็นอย่างมาก มันเกิดขึ้นได้อย่างไรกันนะ นาวาคิดหาคำตอบอยู่ในใจ นาวาตัดสินใจเดินทางกลับไปที่หมู่บ้านของเธอ เธอครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่เธอพบ และยังคงหาคำตอบไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร นาวาพายเรือออกจากเกาะร้างมุ่งหน้าสู่ทะเล เพื่อกลับไปหาคุณยายของเธอ เธอแน่ใจว่าคุณยายของเธอ มีคำตอบว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร นาวาพายเรือมาถึงยังหมู่บ้านของเธอ ด้วยใจที่กระวนกระวายอยากที่จะเล่าเรื่องสิ่งต่างๆ ที่เธอได้พบให้คุณยายฟัง คุณยายของนาวา ยืนรอต้อนรับการกลับของหลานสาวอยู่ที่ชายฝั่งอย่างดีใจ นาวาโผเข้ากอดคุณยายของเธอด้วยความคิดถึง นาวา รู้สึกตื่นเต้นที่จะเล่าเรื่องการผจญภัยของเธอ ให้คุณยายฟังในทันทีที่เธอมาถึง คุณยายรับฟังเรื่องราวการผจญภัยที่นาวาเล่าอย่างตั้งใจ คุณยายตัดสินใจที่จะเล่าตำนานเรื่องหนึ่งให้นาวาฟัง มีตำนานเล่าว่ามีชนเผ่าโบราณในเกาะแห่งหนึ่ง ได้สร้างเทวรูปจากหินลึกลับ ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าหินนั้นมาจากไหน หินนั้นคือ แร่แมกนีไทต์มันคือแม่เหล็กธรรมชาติ ซึ่งมีพลังแม่เหล็กอันทรงพลัง มันส่งคลื่นแม่เหล็กไปทั่วทั้งท้องมหาสมุทร พลังนี้มีอำนาจในการนำทางแก่สัตว์ทะเลต่างๆ ให้มาชุมนุมกันนะสถานที่แห่งนี้ เทวรูปศิลานี้จะใช้อำนาจจากพลังแม่เหล็กแมกนีไทต์ดูดเศษวัตถุสิ่งของไม่ดีต่างๆ เหล่านั้น ที่ติดตามตัวพวกมันออกมา ที่แห่งนี้เปรียบได้กับโรงพยาบาลของทะเลลึกที่ทำให้สิ่งมีชีวิตใต้ทะเลเหล่านี้ดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้ นาวา ได้ฟังเรื่องที่คุณยายเล่าอย่างตื่นเต้น และเข้าใจเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้น เธอได้คำตอบแล้วสำหรับคำถามของเธอว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร และเธอยังเข้าใจอีกว่า แท้จริงแล้วเข็มทิศที่คุณยายให้เธอไปนั้น ที่จริงแล้วมันไม่ได้เสียหรอก แต่มันมีไว้นำทางไปตามอำนาจของคลื่นพลังงานแม่เหล็กแมกนีไทต์ต่างหาก เข็มทิศมันยังคงหมุนอยู่ มันไม่ได้แค่พาเราไปยังจุดหมาย แต่มันยังพาเราไปสู่จุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ที่รอเราอยู่ หลังจากวันนั้นนาวาและคุณยายก็มีโอกาสหลายต่อหลายครั้ง ที่ได้ออกไปสำรวจโลกที่พวกเขาไม่รู้จักร่วมกันเสมอ